ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมใน JungleNoPro นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเล่น Sinestrea ป่าดาบฟาร์มในเกมที่ทีมออกนะครับ อันนี้เป็นโหมด 4v นะครับ ก็เริ่มเกมมาผมจะฟาร์มที่ buff แดงนะครับผม อย่างแรกนะครับที่ว่าทีมออกนะครับ เราไม่ควรที่จะหัวร้อน แล้วก็ไม่ควรที่จะพิมพ์บ่นนะว่ามึงออกทำไมวะเสียเวลาโอเค เอาเวลาพิมพ์ไปหาฟาร์มนะครับ ไปหาฟาร์มดู map ดีๆนะครับสำหรับเกมนี้ ก็เริ่มต้นมาก็ไม่มีอะไรมากครับฟาร์มไปก่อนนะครับ อันนี้เรียกให้ใบมันเอาเข้ามาเอาสุดก็ได้ไอ้ roam เราไป แล้วผมก็ได้ใบมาถือว่าคุ้มแล้วแหละ คุ้มแล้วมั้ง หลังจากนั้นผมก็นั่นแหละครับคงจะรู้ใช่ไหมครับโดน flicker เข้ามาเอาเลยครับตายครับ โอเคตัด หลังจากเกิดก็มาฟาร์ม buff ฟ้าปกติครับฟาร์มปกติ ก็เดี๋ยวผมจะเอาไอ้แล้ววะ Dark Slayer นะครับเพราะไอ้ใบมันเอามังกรไปแล้ว ไม่ดิมันกำลังจะตีมังกรนะ เจ๊ใหญ่จะเข้าบาลาด
Chroma Blast.
โอ้เรียบร้อยอันนี้คือฮายามันหลุดแล้วนะมันออกแบบออกเลยอะ ออกแบบออกเลยอะแบบอันนี้คือบอทน่าจะบอทเล่นแหละเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวมันก็ยินในบอ ไม่รู้มัน อะไรของมัน คือมันข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งนะผมไม่อยากเจอเลย คนออกแล้วบอทเล่นนะครับมันจะแบบว่าไปแจกให้ทีมอยู่ตรงทีมตรงข้ามนะครับมันจะทำให้ฝั่งตรงข้ามเกิด ถ้าตัวใดตัวหนึ่งเกิดจะเป็นทำให้ซินเล่นยากนะครับ ตอนผมก็พยายามฟาร์มครับต้นเกมผมก็พยายามฟาร์มให้มากที่สุด แยกฟาร์มหาเงินทุกอย่างทำทุกอย่างนะครับ เพื่อเอามาแบกทีมนะครับสำหรับเกมนี้ ก็มาดูแนวทางการเดินเกมไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ก็ช็อตตรงนี้ผมก็เข้าไปเอาไอ้นี่นะครับเพราะว่า ยังไงก็สู้ไหวแล้ว ใบมาก็ไหวครับ เดี๋ยวมัน ulti ก็ตีให้เลือดเหลือน้อยแล้วก็ skill หนึ่งออกมาครับ เขียนน่าจะตายแล้วแหละโอเค ก็ คือเมื่อกี้ใบมันไม่ได้ฟาร์มแดงมานะ อ๋อไม่ได้ฟ้าได้นี่คือช็อตตรงนี้ผมงงมากทำไมผมไม่ได้ฟ้านะอาจจะ damage ปลายไม่พอเท่าไหร่ ก็ผมก็เลยมาเอาแดงก่อน แล้วค่อยกลับ ไปฟาร์มฟ้าได้หน่อย ไม่ดิแท็กกลางก่อนแล้วก็ค่อยไปเอาฟ้านะครับ ไม่ใช่แตกกลางตีปูแล้วผมอาจจะหลอนๆนะครับเพราะว่าผม ยังไม่ได้นอนนะครับ มาพากสดๆเลย ก็ ไม่แน่ใจว่าจะลงวันนี้หรือเปล่าอาจจะลงวันนี้ก็ได้เพราะ ไม่มีคลิปจะลงมา ก็หาฟาร์มเวทไปเรื่อยๆนะครับ ทำอะไรได้ก็ทำไปตรงนี้คือผมโดนดักฆ่านะครับผมก็นึกว่าจะตายนะแต่ผมไม่ตายครับ เกือบตายเหมือนกันอาจจะเป็นเพราะพลังแฝงด้วยก็ได้ และหยานมันก็ตายครับโดนกาลีไล่เอาปืน16ยิงไงตายหาตายโหงเลย ก็กลับมาฟาร์มต่อครับผม ชีวิตรักการฟาร์มจะทำให้อะไรวะ จะทำให้ทีมดีขึ้น ทีมด่าดีเฮียฟาร์มอย่างเดียว ก็มาพยายามแท็กเลนให้มากนะครับสำหรับ สินป่านะ แท็กเลนอันนี้คือไบค์มันไปกด ลิงนะผมก็ว่าจะไปช่วยลิงนะ แต่มันก็ไปแล้วหนีไปแล้ว มันก็เลยอันนี้แล้วก็มาหาฟาร์มต่อครับ เนี่ยทีมผมตอนนี้ได้แบบว่า ถือว่าเล่นกันดีอยู่นะ ก็ตรงกลางตาเนี่ยผม ปล่อยป้อมนะครับ ปล่อยป้อมให้กาลีกันนะครับแบบผมไม่กลัวว่าฝั่งตรงข้ามจะจบได้นะ ว่าทีมผมมันกันได้อยู่แล้วนะ ไปทับมา มันเป็นอาริสกับกาลีนะมันเลยแบบกันบ้านได้ง่ายนะ ผมก็เลยปล่อย มันให้กันเงินสองคนนะแล้วผมก็แยกฟาร์มเบส หาแม่งทำทุกสิ่งทุกอย่างเลย ก็มาดูกันไว้พร้อมๆกันครับ ผมก็เดี๋ยวผมพากไปด้วยเลย มันมึนอยู่ตอนนี้ เนี่ยครับก็หา เบสไม่ใช่เบสไอ้เหี้ยแท็กเวฟไปเรื่อยๆครับ ตรงนี้ถือว่าสวยเลยนะครับลิงเข้าไปเอาไอ้โพนี่มาได้ ช็อตเสียงตายหลายรอบมากผม แล้วก็กลับมาฟาร์มต่อครับ เย้เว้ย ยังไม่ได้นอนเลยเช้าเลยสัส กลับมาฟาร์มหาเงินต่อครับนั่นคือสิ่งที่ เราควรทำครับ แยกดันด้วยเพราะว่า ตอนนี้ลิงมันแยกดันไม่ได้หรอก เราเนี่ยต้องเป็นคนแยกดันแทนครับ ก็สำหรับหยานะครับผม ไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะเราเป็นซีนป่าเนาะไหวครับยังไงก็ไหว ถ้ามันเปิดติก็ ถ้าไม่อยากให้มันลำก็ถอยมาครับ แล้วก็เราปา skill ใส่อย่างนี้ครับ เกมมันหมดแล้วนะครับอันนี้ก็เข้าไปตีตีก็ปาแม่งเลย ตายอยู่ครับ การนี่คือเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็เข้ามานะครับ อย่างที่บอกครับเวทครับ เหมือนตรงกลางมันอันนี้นะผมก็ เลยจะไปกันกลางนะ กลางเสียไม่ได้นะครับ แต่เกมนี้เดี๋ยวมันก็เสียแล้ว แล้วผมก็เข้ามาเอาไอ้สองตัวนี้ต่อนะครับ แต่มันได้แค่ตัวเดียวเนาะ ได้มาแค่แค่ตัวเดียว ตอนแรกผมนึกว่ามันไม่ได้ warp ตรงนี้นะเว้ย เนี่ยผมคิดว่ามัน warp แถวๆนี้ผมก็ปาไป แล้วก็นึกว่ามัน warp ตรง buff แดงแค่แย่ที่ไหนแล้ว warp อยู่ตรง buff ฟ้า ไม่ไปไหนเลย เหี้ยมากเลย ผมนึกว่าแบบว่ามันจะแบบ มาไกลละ เลยมาดัก เอาที่ต่อไปผมจะขึ้นไปดาบแดงเลยนะครับ ดาบแดงแล้วก็ก่อเกิดนะครับตามมาถามว่าทำไมออกรองเท้ากันซีตะเกมนี้บอนนี่นะครับ บอนนี่ถือว่าหลบได้ ถึงเราจะหลบได้แต่มันก็ต้องดูดีๆนะครับมันแล้วแต่บางไปจริงๆนะครับ แล้วเกมนี้กาลีไม่รู้เป็นที่อะไรครับเอา buff แดงผมไป 2-3 รอบนะครับ ตรงนี้ผมว่าจะเอามังกรนะแต่ยามมันมาผมก็เลยแบบต่อให้เลือดมันน้อยไป ป่าไป ไม่ตายนะ แย่มากตรงนี้ ถ้าตายนี่แบบสวยจัด แล้วผมก็รู้ครับว่ามันวาร์ปตรงนี้ผมก็เลยแบบเข้าไปปาต่อ แต่มันก็รอดครับ นั่นแหละครับแล้วผมก็เข้าเวทเลยครับ ตอนนี้คือผมเห็นตรงกลางนะ ผมก็เลยแบบตีเก็บ stack ไว้คิดว่าบอนนี่มันจะมานะครับ แต่บอนนี่ไม่มานะครับผมก็เลยตีให้ตายไป หลังจากนั้นผมก็ตีเก็บ stack ต่อไม่มาครับผม warp กลับแล้วครับ เก็บใบห้าวนั้นนะเอาตรงใบให้ตาในห้าวนะเลยโดนลิงทุบตายใบเม็ดส้มนะตอนนี้ ตรงนี้ผมก็เข้าไปเอาเลยครับเพราะว่า ฝั่งเขา ตัว damage หลักหายไปแล้ว แต่ก็ยังมีไวเลสอยู่ดีแรงอยู่ดีนะตัวเฮี้ยเนี่ย ไม่รู้ว่า มึงจะ nerf เมื่อไหร่นะ กิกซี่อีกตัวนะ แรงอยู่แล้วมึงจะ แพทหน้ามึงจะ buff มึงบ้าเปล่า เดี๋ยวแบนมึง ก็อย่างที่ว่าครับเข้ามาเวทต่อเลยครับ เวทยาวๆครับเวทยาวๆแล้วก็ เดี๋ยวเวทเสร็จผมก็ไปเอา ตรงเลนมังกรไม่ใช่เลนมังกร dark นะครับผม เคลียร์เลนครับ แยกดันเลนแยกทำเลน หาเงินนะครับผม ก็ตอนนี้ผมว่าถ้าใบไม่มีใครมาผมว่าจะดัน ป้อมบนนะครับแต่ใบมานะ ผมก็เลยถอยนะครับ แล้วผมก็จะไปฟาร์มต่อครับ อาลิสเลือกเอาแดงไปผมก็ยืนพิมพ์ถามว่าเอาแดงไปทำไม ผมก็ไม่รู้นะเอาไปทำเหี้ยอะไร กูก็อุตส่าห์ทำเกมแปลกอยู่ ก็ยังจะเอาแดงกูไป แต่ตรงนี้ผมหัวเสียจริงครับ ทีมออกไม่เท่าไหร่นะไอ้ยาเอาแดงผมไปเนี่ยผมหัวเสียเลยนะ อันนี้ผมก็มาช่วยลิงครับเพราะลิงมันไม่ไหวกับยางอยู่แล้วแหละ แต่ผมเจอลิงบางตัวแม่งไหวกับยางอันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ก็หลังจากนั้นผมก็มาเอา เอเลสเซนดากอนครับเพราะว่า ไอ้กาลีมันกันไหวอยู่แล้วนะ อย่างที่บอกครับตัวมันเคลียร์คีบไปนะ ถ้าตอนนี้ไม่มีกาลีบอกเลยว่าอาจจะไม่มีโอกาสพลิกเลยก็ได้นะครับ เพราะตัวกาลีแม่งเป็นตัวที่ตีไอ้เคลียร์บ้านไวนะ ไอ้เคลียร์คีบไวนะครับผมก็เลยแบบหาฟาร์มได้ง่ายนะครับไม่ต้องกลับไปการบ้านบ่อย ก็ไอ้ช็อตนี้นะครับ ผม อย่างที่บอกกับกาลีมันกันได้นะครับผมก็เลยแบบ ไปตัด wave กลางเลยครับเพื่อไม่ให้ฝั่งตรงข้ามดันนะครับ อย่างนั้นฝั่งตรงข้ามก็ดันลงมาแล้วครับลงมาจะเอาผมแล้ว มันจะเล่นผมจริงครับ แต่ช็อตตรงนี้เหมือนผมจะรอดนะรอดแหละ แต่ก็เป็น fight ใหญ่นะ ฮายาตายบอทตายหายเนี่ยมันผมไม่ชอบจริงๆนะบอทเล่นแล้วก็มาแจกให้ฝั่งตรงข้าม แย่มากครับแล้วตรงนี้ผมก็เข้าไปเลยครับเพราะเขาเสียหมดแล้วผมก็ปาไป ได้มา2ถือว่าคุ้มเลยครับ คุ้มเลย บอกเลยครับ แล้วตรงนี้ผมก็ ออกมาระยะห่างๆนิดนึงนะครับกันแบบไวโอเลตแม่งยิงมายิงนะครับ ตรงนี้ไบรอ ulti หมดครับแล้วก็รอ skill มันหนึ่ง skill หนึ่งไปโอเคแล้วก็เข้าไปฟาดกันมาเลยครับ แล้วเกมนี้ทำไมถึงเอา Desperate Duel มานะครับก็เพราะว่า มันเป็นไบค์กับอย่างนะครับมันต้องเข้ามาตีระยะใกล้กับเรานะครับบางที ผมก็เลยเอามาเป็นอันนี้นะครับ ตรงนี้ช็อตตรงนี้ผมรอไวโอเลตกิ้งนะครับเราค่อยไป ก็จะไปสู้นะครับแต่ว่าไวโอเลตมันหายไปแล้ว ผมก็เลยกลับมาเคลียร์ อะไรวะ Dark นะครับ ก็อาจจะพัก มันไม่ใช่ว่าเป็นสอนเท่าไหร่แต่ก็มันก็สอนแหละมั้ง แต่จับตาดูคลิปไปด้วยนะครับ มั้งนะ ก็สำหรับช็อตนี้ครับผมบอกเลยว่าเป็นช็อตไฮไลท์เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูเลยครับว่าเป็นช็อตไฮไลท์ยังไงนะ เนี่ยตรงนี้ผมปาพลาดเลยปกติไอ้บอลนี้มันน่าจะตายนะ ถ้าปาโดนจะจัง ที่เกิดมาไม่แรงแรงพุ่งแทงตายห่าหมดนะครับ บอกเลยว่าช็อตจังสวย ก็ได้วอตคิวมานะครับ ช็อตนี้ อันนี้ผมได้กอเกิดแล้วครับ ผมก็จะเล่นแบบวันนี้เลยนะครับ แต่ว่า ยังจบบ้านไม่ได้นะ ตีบ้านแล้วแต่ไม่แตก
Nice assist.
เดี๋ยวก็รอดูเลยครับว่า ทำไมจบไม่ได้
A red team tower has been destroyed.
ไม่เดี๋ยวมันมีช็อตเอ๋ออยู่ คือแบบผมตีบ้านแล้วแบบไวโอเลตมากิ้งมายิง ผมคิดว่าผมจะตีแตกนะครับ ผมก็เลยแบบไม่ได้กด ulti ถ้าผมกด ulti แล้วผมตีบ้านอีกไม่กี่ทีก็ น่าจะชนะไปแล้วนะครับ ก็ตอนนี้บอนนี่มันวาง ulti กันไว้ เราฝั่งตรงข้ามก็เริ่มเกิดมายานเข้ามาลำนะครับผม แล้วผมก็เก็บไป เก็บยานไปครับผม แล้วผมก็พุ่ง ออกหลังแก๊ปไปตีบ้านนะครับ เนี่ย ผมแม่งไม่กด ulti เลยผมคิดว่าผมจะตีแตกเว้ย ถ้าผมกด ulti แล้วผมตีผมน่าจะตายแล้วไอ้ผมก็น่าจะชนะไปแล้วนะ ก็เดี๋ยวตัด ไปตอนเกิดเลยแล้วกัน ก็หลังจากที่ผมเกิดแล้วนะก็เป็น 15 นาทีพอดีนะครับ เป็น Dark ใหญ่เกิดแล้วเนาะ ผมก็มาดันล่างนะครับ เพื่อไม่ให้ฝั่งตรงข้ามเอานะครับ ส่วนลิงผมมันก็ไปเก็บไวเลสได้ก็ถือว่าดีเลยครับ แล้วผมมาดันล่างผมก็มาเจอหยานครับ อย่างที่บอกครับเราสู้หยานไหวนะครับ เพราะว่าผมเอา เดสเปเรตเวลมานะครับ ก็ได้หยานมานะ นี่น่าจะดันจบไม่ได้อยู่ดีครับ เดี๋ยวผมก็น่าจะ ไปเอา Dark 15 นาทีนะครับ พาเพื่อนไปเอา 15 นาที หลังจากนั้นผมก็ออกขายรองเท้าออกเป็นเดอร์บีนะครับ ก็ซินแพทนี้ตี Dark คนเดียวไม่ไหวนะครับ อย่างน้อยต้องให้เพื่อนช่วยนะ บอกเลย อันนี้ฝั่งตรงข้ามก็พยายามจะมาลานะครับ ก็อย่าโลกนะครับ คอยกด ulti ดีๆนะครับ เนี่ยไอ้ไบค์เนี่ยมันกด punish ไปก่อนนะ ผมก็เลยแบบ ได้ Dark มานะครับ ทีนี้ผมก็ เกิดมาไม่เกิดเนาะก็ โอเคช็อตนี้ก็เป็นช็อตจบเกมแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะขายเดอะบีทออกเป็น รองเท้าก่อนนะครับ เอามากันไวโอเลตนะครับ ไม่ให้มัน ยิงทีเดียว ผมแห้ง มันจะมีหยานกับไวโอเลตนะ ตรงช็อตท้ายนะครับ ครับขาย เดอะบีทรองเท้าก่อนนะครับ แล้วก็เข้าไปเอาไวโอเลต ตอนนี้ไวโอเลตตายแน่ๆอยู่แล้วครับ เพราะว่าเราดึงเลือดกลับมามันก็ตายแล้วเราก็มาเอาหยานต่อ แล้วก็ตีบ้านครับ แล้วก็เป็นอันจบสิ้นนะครับผม ก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ การเดินเกมสำหรับ Sinestrea เมื่อทีมเราออกนะครับ ก็สำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปนะครับ ก็กดรายงานครับ ออกไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ไม่เข้ามาเลยนะ ทั้งเกมไม่เข้ามาเลย ก็ทำ damage ไป 41% นะครับ 180,000ปะ